วันนี้ดูบรรยากาศดิ นี่บรรยากาศหน้าหนาวอะดูดิ สองสามวันแล้ว เงียบมากเลย ลมก็เย็นสบาย แต่ว่าไม่หนาวมากนะ โอเคอะอากาศดีมาก อากาศดีเวอร์ แต่ก็ไม่มีแดดเลยทั้งวัน ดูดิ บรรยากาศเป็นไงมั่งอะ ฟินนะฟินสุดเวอร์เลยอะ เนี่ยบรรยากาศที่บ้านบ่อไร่บ้านฉัน เนี่ยหน้าหนาวนะเนี่ย ได้ยินไหม เสียงลม โอ้โห อากาศดีเวอร์เลยล่ะ แถมมีรีสอร์ทให้พักอีกสักสองสามห้อง โหรีสอร์ทโคตรสบายเลย เดี๋ยวจะพาไปดูรีสอร์ทนะ ห้องโคตรหรูอะ แต่ราคาโคตรถูกอะถูกเวอร์เลยอะ แต่ห้องหรูมาก คือด้านหน้าห้องนะเนี่ย เรานั่งดื่มนั่งทานชิลๆได้เลย จะกี่โมงตีหนึ่งตีสองได้หมดเลยที่เนี่ย ดูดิ บรรยากาศขนาดเนี้ย ไม่มาได้ยังไง ดูโธ่ บรรยากาศฟินเวอร์ขนาดเนี้ย เห็นปะ อ๋อ นี่เรามีของวัดพระบาทน้ำพุจำหน่ายด้วยนี่ ยาสีฟันสบู่ ครีมอาบน้ำ แปรงสีฟัน นี่เห็นไหมโหบรรยากาศดีขนาดเนี้ย ทำไมไม่มา นี่เดี๋ยวให้ดู โคตรเวอร์เลยเห็นไหม บรรยากาศขนาดเนี้ย โอ้โห โคตรโรแมนติกอะ่ะ เดี๋ยวดูห้องนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดไฟก่อน โอ้โห นี่เป็นไง ห้อง น่ารักไหมเขาอยากจะคุย ฟินเลยอะฟินเวอร์เลย เห็นป่าวไวฟงไวไฟเรียบเพียบทุกอย่างพร้อมเพียบพร้อม เดี๋ยวดูห้องน้ำนะ ห้องน้ำโคตรน่ารักอะ เราใช้จักรยาน ล้อจักรยานนี่แหละ สามารถทำให้เป็น ดีไซน์ออกมาเป็นอ่างล้างหน้าได้ เห็นปะ โอ้โห เห็นปะเนี่ย โอ้โห ห้องน้ำนะเอ๊ะ เครื่องทำน้ำอุ่น Wi-Fi ทุกอย่าง มีพร้อม บรรยากาศเป็นไงบ้าง เอายาไม่อยากจะคุย สุดยอด ดู ดูให้เต็มตา โคตรสบายเลยอะ่ะ นี่ห้องหนึ่งนะ เดี๋ยวดูอีกห้องหนึ่งนะ เดี๋ยวดูห้องนี้ดิ ห้องนี้ก็น่ารัก ฟินฟิน นี่ เป็นไง เอ๊ะ ว้าวอยากจะคุยดูห้องนี้เห็นไหม น่ารักป่ะเนี่ย สไตล์การตกแต่งโอ้โหฝีมือ ฝีมือเป็นไง อ๋อ ฝีมือขั้นเทพเปล่า เอ้ยเหมือนจบวิศวะเลยเห็นป่ะ เตียงเห็นป่ะดูเตียงก็รู้แล้วสวยแค่ไหน นี่มีที่ไหนอ่ะมีที่นี่ที่เดียวไม่มีที่ไหนเหมือนแล้ว ดูห้องน้ำ โคตรเท่เลยเห็นไหมล้อจักรยานเห็นป่ะ เห็นป่ะเท่ไหมอ่ะ โอ้โห น่ารัก สุดๆเฉอไม่อยากจะคุย บรรยากาศดีขนาดนี้ไม่มาได้ยังไงเนี่ย ดู ดูสิเนี่ยบรรยากาศหน้าหนาวนะ ภาคเหนือยังไงอย่างนั้นเชียงใหม่ดอยแม่สลองดูสิ เห็นไหม โอ้โห นี่ ดู ดูนี่เห็นไหมมีทั้งปลา มีทั้งโอ้โห บรรยากาศฟินเวอร์มากใครไม่มาก็จะเสียใจเสียดายสุดๆ เห็นไหมโห บ้านเราต้นไม้เพียบ เห็นไหมตอนเช้าเนี่ยเนี่ย บรรยากาศโคตรดี กลางวันยังดีขนาดนี้ตอนเช้าจะเหลือหรอบรรยากาศและตอนเย็นอีกโอ้โห เรารีสอร์ทแล้วนะจะบอกให้ตอนเช้าเนี่ย เรามีไข่ลวกกาแฟกาแฟขนมปังฟรี